สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Yamaha Grand Filano ครับ สตาร์ทไม่ติดครับ ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดู อันดับแรกเราก็ต้องมาดูที่หัวเทียนก่อนนะครับผม
เขาไม่เจอคนเขาได้ไม่ได้กล้าเรา เสือคนเขาก็หลายตัวเลยแม่เอ้ยตามตัวเลยนี่ฮะเอ้ยตัวก็หลายตัวเอ้าไปกันอีก
เดี๋ยว
โอ้ยแต่กันผลก็หลายตัวหัว ไอ้ทีเนาะ
ใช่ละทิ้ง
โอกาสได้กัน เนี่ยว่า
บ่ฟ้าวแต่รีบ
โลกที่ไหนเนาะ
จักหน่อยมาเอา เดี๋ยวเช็คเบิ่งให้ เดี๋ยวถอดฝาครอบหน้าก่อนนะครับผม วางกล้องก่อน เนี่ย อืม มาดูที่หัวเทียนก่อนนะครับ อันดับแรก หัวเทียนก็จะอยู่ด้าน ตัวนี้นะครับ ใช้บล็อก สอดเข้าไปนะครับ หัวเทียนน่าจะไม่ได้ทำการถอดมานานแล้วนะครับ ดูกันว่ามันจะสกปรกแค่ไหนนะครับ โอ้ น่าจะบอดเลยนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ก็เครื่องยนต์น่าจะหลวม ทำให้หัวเทียนแบบ มีแต่คราบเขม่าดำๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ คือหัวเทียนก็ ใช้ เอ็น จี เค นะครับ ขันพอตึงๆมือนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเกลียวจะมีปัญหานะครับ ใส่บล็อกหัวเทียนเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ คันนี้ก็เครื่องยนต์น่าจะหลวมนะครับ กินน้ำมันเครื่อง ถ้าขี่ไปแล้วดับๆติดๆก็ เปลี่ยนหัวเทียนเลยนะครับ เพราะว่า รถคันนี้เครื่องหลวมมากแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
มีแต่ราชดา